สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่พายจะมาตำซั่วขนมจีนตีนไก่นะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะอันต้มเส้น ขนมจีนนะคะเพื่อนนิ่มแล้วนะคะเพื่อนนี้นะคะเนาะต้มอยู่นะคะ เพื่อนเส้นเราก็ต้มเสร็จแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะ พี่ใบก็จะมาลวกเส้นนะคะแล้วก็จับเส้นจักหน่อยนะคะเพื่อน ลวกเส้นจักหน่อยนะคะอัน น้ำเย็นนะคะ นอกน้ำเย็นนิดนึงนะคะ ยังไม่เย็นนะเพื่อนยังห้อนโอ้ยหม้อก็ห้อนนะคะเพื่อน หม้อก็ร้อน หม้อมันยังร้อนนะคะเพื่อน ต้องอันเจอไปส่องน้ำนั่นเพื่อนจังสิเย็นนะ นี่เนาะ อยู่ต่างประเทศต้องกินเส้นแบบนี้เพื่อน เห็นป่ะนี่ ต้มได้นิ่มเลย นี่เนาะ พี่น้อง เราก็มาจับเส้นเลยนะคะนี่ก็มาใส่กระจาดเลยนะคะเพื่อน ใส่ตะแกรงเลยนะคะ จัดไปนะคะเพื่อนมากินแบบไหนก็จัดไปนะคะ นี่เนาะ เส้นนี้อร่อยที่สุดแล้วพี่น้องนะคะ มันจะหากินแบบเส้นบ้านเราไม่มันไม่มีนั่นเพื่อนต้องกินเส้นแบบนี้นะคะเพื่อน ซั่วขนมจีนตีนไก่นะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบมาจับต่อนะคะนี่เนาะเพื่อนๆนี่เนาะพี่ใบจะมาตำซั่วถั่วนะคะ ตำถั่วซั่วข้าวปุ้นนะคะเพื่อนตำถั่วซั่วข้าวปุ้นใส่ตีนไก่นะคะเพื่อนเนาะ ใส่ไอ้นี่ปูอัดด้วยนะคะเพื่อนมานะคะมาดูซิว่ามันอันซีแซ่บซ้ำไหนนะคะดูใส่พริกซะก่อนนะคะเพื่อนเนาะ ตอนนี้ อัน ตีนไก่พี่ใบก็ลวกอยู่นอนเพื่อนเคยต้มไว้แล้วนะคะต้มไว้แล้วเราต้มไว้แล้วเราใส่ช่อง ฟิตไว้นั่นเพื่อนแต่เราก็มาเอามาต้มอีกรอบนะคะเพื่อน ต้มไม่นานนะคะแค่ ให้มัน นี่นะคะเพื่อนพอให้มันนิ่มนะคะเพื่อนเนาะ พอดีมีถั่วก็เลยใส่ถั่วนะคะตอนแรกว่าจะซั่วข้าวปุ้นเฉยๆนะคะเพื่อนใส่กับตีนไก่เฉยๆเนาะทีนี้เรามีถั่วนะคะก็ใส่ถั่วไปนะคะ ถั่วแขกเนาะเป็นถั่วแขกนะคะเพื่อนเนาะ ถั่วฝักยาวพี่ใบกำลังปลูกนะคะ กินถั่วแขกไปก่อนพี่น้องนี่ <coughs> ปลาฉุนพริก ฉุนมากพี่น้อง นี่นะ ก็ไม่ต้องแลกมากนะคะแค่บุบๆนั่นเพื่อนเบิงๆ นี่นะเอาแค่นี้นะคะพันหน้าแดงใจวายถูกใจนะหล่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ ปลาร้านะคะปลาร้านะคะปลามันเหนื่อยนะคะมันเลยล้านะคะเพื่อนเนาะ ขาดไม่ได้เลยค่ะนางเอกนะคะปลาร้านะคะ ใส่ไปนะคะ นี่นะคะใส่ไป6 ทีสพูนนะคะกาแฟนะคะ ช้อนกาแฟนั้นเพื่อนอย่าตกใจนะว่าทำไมใส่เยอะจังนะคะเพื่อน เป็นช้อนกาแฟนะคะ นี่เป็นน้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อน tamarind นะคะ tamarind paste นะคะเพื่อนหมดแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวซื้อมาใหม่นะคะ ใส่ประมาณนี้ก็พอเนาะเพื่อน โอเค There you go มะเขือเทศนะคะ มะเขือที่สวนเราเองเนาะเพื่อนนี่เนาะใส่ไปนะคะ สดนะคะสดจากสวนเราเองนะ ใส่ไปโลดนะคะ พี่ใบไม่มีมะนาวนะคะพี่ใบใช้เลมอนจูสนะคะเพื่อนเนาะน้ำมะนาวขวดนี้นะคะเพื่อน แก้ขัดได้นิดนึงเนาะ ก็เราก็ไม่ต้องใส่มากเนาะเพื่อนเพราะว่ามี น้ำมะขามแล้วนะคะมีน้ำมะขามแล้วก็มะเขือเทศนะคะเพื่อน น้ำปลานั้นเพื่อนหมดอีกคือกันนะคะเพื่อนน้ำปลาก็หมดนะคะ นี่ ใส่ผงนัวนะคะเพื่อนเนาะใส่นี่นะคะผงนัวนะคะเพื่อน มักหลายใส่หลายนะคะมักน้อยใส่น้อยนะคะมักใส่หลายแซ่บหลายนะคะ คนร้อยเอ็ดเขาบอกมานะคะ ยายแดงร้อยเกินนะคะยายแดงร้อยเกินนะคะ ใส่น้ำตาลด้วยนะคะเพื่อนพี่ใบกินชอบกินน้ำตาลเนาะ สูตรไผ่ก็สูตรไผ่เด้อพี่น้องนะคะสูตรใบบุรีรัมย์กินแบบนี้นะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาซิมกันจักหน่อยนะคะมันจะรสจัดจ้านนิดนึงนะคะเพื่อนเนาะ ดี ยังไม่ได้ใส่เส้นนะเพื่อน ใส่น้ำปลาหน่อยนึงน้ำปลาก็หมด ใส่หมดพอดี หมดแล้ว แซ่บแซ่บแล้วนะคะ นี่เนาะมาใส่เส้นนะคะเพื่อน ใส่เส้นใส่เส้น ใส่เส้นเลยนะคะ ซั่วข้าวปุ้นนะคะต้องตำข้าวปุ้นนะคะเพื่อนพี่ใบลวกเส้นเยอะนะคะ เก็บไว้กินหนันมื้อหลังอีกนะคะเพื่อน นี่เนาะใส่ลงไปโลดนะคะ ซั่วซั่วซั่วนะคะ อุ้ย บอยแซ่บจะ นี่นะคะเพื่อน ไม่ได้ปูเลยนะคะเพื่อนเดี๋ยวพี่ใบก็หั่นปูใส่นะ ใส่ปูลงไปเลยนะคะเนื้อปูอัดนะคะเพื่อน เราลวกแล้วนะคะ อยากกินอะไรจัดเลยนะคะเพื่อน สูตรไผ่ก็สูตรไผ่เด้อพี่น้องนะคะ นี่เนาะปู3 ชิ้นนะคะ ซั่วซั่วซั่วโอ้ตาแซ่บ นะคะแซ่บแซ่บโพดโพของ จานสุดท้ายนะคะนี่ตีนไก่นะคะใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อน ตีนไก่นะคะต้มเปื่อยๆนะคะ ต้มมาทีนึงแล้วนะคะเพื่อนแล้วพี่ใบก็มาต้มอีกรอบนะคะเพื่อน ต้มไว้ตั้งแต่เราซื้อมานั้นเพื่อนเราเก็บไว้ในช่องฟิตนั้นเพื่อนพอเราจะกินเราก็มาต้มอีกทีนะคะเพื่อน มันจะได้ ไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนเต็มโคกเลยพี่น้องบัดที่นี่นะคะ สัวซื่อๆนะพี่น้องฟาดนะคะ คืนนี้จะกินสเต็กไม่รู้จะกินได้เพื่อนกินได้ไหมเพื่อนเจอตรีนแล้วเนี่ย เต็มเลยนะคะจุกเลยนะคะเพื่อน เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเต็มเลยนะคะตรีนนะคะ เรียบร้อยนะคะพี่น้องเอ้ยมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟนะคะ ไปเสิร์ฟกันแล้วนะคะ จันทันทานดันดันดันทันนะคะ มาเด้อมาเด้อนะคะ มาพี่น้องนะคะนี่เห็นบนหน้าตานะคะเรียบร้อยเต็มจานนะคะพูนๆอย่างนี้นะคะมาเด้อนะคะมาจอยกันนะคะมาเด้อคุณหยุดนะคะ มานะคะ